หน้าจอมือถือมีการตอบสนองทัชช้าไม่ว่าจะเล่นเกมหรือว่าใช้แอปทั่วไป เปิดแอปก็ช้า เพื่อนๆหลายคนเอาไปติดกระจกกันรอยหรือฟิล์มไฮโดรเจลมาก็ยิ่งทำให้การทัชเนี่ยแย่ลงไปอีก จะสามารถแก้ไขยังไงได้มาดูกันเลยครับ ให้เพื่อนๆเปิดเข้า Play Store ขึ้นมานะครับ ดาวน์โหลดแอปตัวนี้นะครับ แล้วกดติดตั้งนะครับ Super Touch นะครับ Speedy Sensitivity นะครับ เสร็จแล้วเรากดเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเลยนะครับ แอปตัวนี้นะครับก็จะต้องมีการกำหนดสิทธิ์ให้ถูกต้องนะครับแอปจะถึงงานได้อย่างถูกต้องนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับในทำตามคลิปนี้ไปเลยนะฮะฟีเจอร์หลักๆนะครับก็คือเขาจะสามารถปรับอัตราการตอบสนองของหน้าจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน หรือว่าตัวเกมต่างๆเนี่ยทำให้มันสูงมากกว่าปกติของตัว โอ เอส Android ที่ทำได้นะครับ ตรงนี้จะมีผลกับทุกแอปนะครับ แล้วก็ทุกเกมด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ต้อง root นะครับ ตรงนี้นะฮะจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความเร็วการเปิดแอปด้วยนะครับ ก็ครบวงจรเลยนะครับ แล้วกดแอปกลับมานะครับ แอปจะแนะนำให้เราเนี่ยทำการเลื่อนสไลด์นะครับ สไลด์ที่เห็นสี่เหลี่ยมกระพริบกระพริบเนี่ยนะครับ ให้เราทำการเลื่อนสไลด์เข้าไปนะครับ ว่าต้องการจะปรับค่าความเร็วเป็นเท่าไหร่นะครับ ด้านล่างเขาก็จะมีอธิบายอยู่นะครับว่าให้เลือกค่าที่มันเหมาะสมนะครับ ถ้าปรับเยอะไปนะฮะก็อาจจะทำให้การตอบสนองของหน้าจอเนี่ยมันดีขึ้นก็จริงนะครับ แต่ประสิทธิภาพนะครับในการใช้งานโดยรวมอาจจะไม่โอเคว่าผมแนะนำว่าให้ปรับแบบต่ำๆก่อนอาจจะสักประมาณ สี่ห้าพัน ก่อนนะฮะแต่ถ้าใครลองปรับ สี่ห้าพัน แล้วไม่โอเค ก็อาจจะลองปรับเป็น เจ็ดพัน หมื่นหนึ่งอะไรก็ว่าไปนะฮะอ่ะอย่างที่นี้นะครับ แอปเนี่ยหลังจากที่เราลากสไลด์ไปแล้วเนี่ยถามว่าทำไมค่ามันถึงไม่ไปตามที่ผมลาก เพราะว่าตัวแอปเนี่ยมีทำการคำนวณด้วยว่าค่าที่เหมาะสมกับเครื่องของเราเนี่ยจริงๆเป็นเท่าไหร่นะฮะเราก็จะได้ค่าตามนี้ ทีนี้เราจะต้องกดให้มันทำงานก่อนนะครับ โดยการแตะมาที่นี่นะครับ Tap to Optimize นะครับอ่าเรากด Tap to Optimize นะครับแอปจะทำงานตรงนี้ จะมี วี ไอ พี ให้เราซื้อหรือเราจะใช้แบบฟรีก็ได้นะครับ การใช้แบบฟรีเราจำเป็นที่จะต้องมาทำการปรับแบบนี้ทุกครั้งเมื่อเรารีบูตมือถือนะครับ ค่ามันจะหายไป แต่ถ้าใครใช้ วี ไอ พี เนี่ยมันก็จะทำงานอัตโนมัติเลยนะฮะแต่ต้องไปตั้งค่าให้ถูกต้องด้วย ในที่นี้ผมจะใช้วิธีแบบฟรีนะครับ วิธีแบบฟรีก็คือเรากดฟรี Optimize ไปนะครับอ่ะแอปเนี่ยมันจะค่อยๆมีการปรับไปทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ระวังนิดนึงนะครับ ระหว่างที่ตัวแอปกำลังทำงานอยู่นะครับ ก่อนที่มันจะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามีหน้าจอขึ้นมาว่ามันทำเสร็จแล้วเนี่ย ห้ามย่อหน้าจอ ห้ามทำให้หน้าจอดับนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปปรับอะไรมันนะครับ หน้าจอเนี่ยมันจะถูกแอปเนี่ยตรึงไว้ไม่ให้ดับเองนะครับ ขอเพียงแต่ว่าเราอย่าไปกดปุ่ม Home นะครับ เพราะว่าถ้ามันออกไปจากหน้านี้มันจะทำให้แอปหยุดทำงานนะครับ ในหน้านี้ให้เรารอนะครับ รอจนกระทั่งแอปเนี่ยมันทำไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่าเมื่อแอปทำงานเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาที่หน้าจอนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ย ทำการแตะหน้าจอนะครับอ่าตรงนี้นะฮะ เขาจะมีการให้เราเนี่ยทำการแตะไปที่ตรงกลาง เมื่อแอปเนี่ยทำงานเสร็จแล้วนะครับ เราสังเกตได้จากตรงนี้นะครับเพื่อนๆ จะมีสองบรรทัดนี้โชว์ขึ้นมานะครับ บรรทัดที่หนึ่งก็คือเขาจะบอกว่าเขาทำการปรับแต่งไปครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นะครับ ก็จะเป็นวันและเวลาปัจจุบันที่เราทำการใช้แอปอยู่ สองนะครับก็คือจะเป็นค่าของ เอ่อการปรับ นะครับ อัตราการตอบสนองนะครับ ว่าตัวแอปเนี่ยทำการปรับของเราไว้เท่าไหร่นะครับ แอปตัวนี้นะครับก็จะสามารถทำงานได้ทันทีนะครับ แต่เพื่อนๆแนะนำว่าให้มาปรับค่าด้านบนด้วยนะครับ สองปุ่มนี้นะฮะให้เราแตะเข้ามาแล้วก็กดให้มันทำงานนะครับ เพื่อให้แอปเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เรากดเปิดสวิตช์ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ เสร็จแล้วกด finish นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นการปรับในเรื่องของการประหยัดพลังงานเพื่อให้แอปทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เรากดไปตรงนี้นะครับ แอปตัวนี้มันทำงานเบื้องหลังเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้อง ไป เปิดแอปค้างไว้นะครับ สามารถปัดทิ้งออกไปได้เลย แอปพลิเคชันนี้ ค่าที่ตั้งค่าจะมีผลอยู่จน กระทั่งเพื่อนๆทำการรีบูตนะครับ หรือปิดเปิดมือถือใหม่ ก็ให้ไปทำการตั้งค่าใหม่ทุกครั้งนะครับ ถ้าเพื่อนใช้ตัวฟรีนะ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ตัวแบบ วี ไอ พี เอ่อมันจะตั้งค่าให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องมาทำเอาเองนะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดคอมเมนต์ ไลค์ แชร์ กดติดตามช่อง Easy Android แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ